อู้น้องนี่ก็คือแท้
โอ้ยตุ่มโยดครับ
ว่าขาดีระบบบ้าน
บ่ขาดบ่ขาด
นี่อู้บัวขาวงามแห้งจ้ะ
โอ้ ยดังครับคุณ
สวยๆเลยเนาะ
งามเลยครับ
บ่อยเลยเรียนหันเนี่ย
นั่นสวนกันนับบ่ได้
ยกขึ้นอีกยกขึ้นยกขึ้นอีกยกขึ้นอีกยักหน่อยถ้าต้องบ่เห็น
นี่ครับ
ปูเรียนสวนกันมาล้านนับบ่ได้เลย
ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว
ลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับสาวมันนี้ก็มาพอกันกับบ้านกับสาวน้องคือเก่าครับ
พอกันสายๆของวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อจ้ะ วันนี้วันลังสนองกับพาพี่น้องมาใส่ตุ่มเนาะแต่ว่าตอนนี้เวลาก็เกือบเกือบเที่ยงแล้วจ้ะว่าเพื่อสิแล้วธุระหลายอย่างเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ก็ไปลุ้นไปตามเมืองเนาะว่ามื้อนี้ว่าสนองสิมานบ่เนาะจ้ะ พี่น้องเฮาที่ สนใจกระบอกตอนนี้กระบอกสนองกับว่าร้านมีแล้วเด้อจ้ะกำลังสั่งพี่น้องเพิ่นทุบเพิ่นตากให้อยู่เนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเฮาสนใจที่เคยสั่งเฮาปีที่แล้วเนาะ
แม่น
คันอยากกินขวกระบอกกะติดต่อมาหาสนองคือเก่าเด้อจ้ะในไลน์คือเก่าเนาะ
แม่นครับ
แล้วสนองสิจัดส่งให้เนาะจ้ะเพอช่วงนี้เพิ่นกำลังทุบกำลังตากอยู่จ้ะ
แม่นครับล่างตาครับ
แม่นจ้ะกับเรื่องไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้มาลางสนองสิมาหน่อยมาหลายไปเนาะ
แม่นครับ
สิได้อยู่ได้กินบ่เนาะจ้ะ
ครับ
ไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับ
หลังแรกของเฮาสิใส่อยู่บวกแน่นอนนี่เด้อจ้ะ
นี่ใช่ไหม
ที่ใส่บวกคุณบ่ตัวบนเลิกจ้ะใส่นี่เบิ่งก่อนเอาเอาลองนี่เบิ่งก่อน
เอากลางเตียงเลยบ่
เอากลางแจ้งนี่ละมันมานเลย
ลองมึงเนาะ เอามันมาเอ้ยที่จะทางเอ้ยลังเลย หมานเขา
มันมานเด้อลูกหลานมาขออยู่ขอกิน
ลายดู คอยอยู่คอยกินเลยวะ
พี่น้องเฮาสนใจกระบอกกะสั่งเลยเด้อจ้ะพอช่วงนี้กระบอกออกใหม่แล้วเนาะ
แม่นครับ
กำลังมันๆงามๆเลยจ้ะช่วงนี้ เดี๋ยวสนองกับบ้านสิจัดส่งให้พี่น้องเฮาเนาะ
แม่นครับ
มันหมานเด้อ ร้านก็สนองก็สิถ่ายเบิ่งจักหลังสองหลังก่อนเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็สิย่างเลาะไปเรื่อยๆจ้ะพุ่นละจ้ะเฮาก็สินำไปน้ำคลองน้ำไปเรื่อยๆพุ่นละจ้ะ อ้าวหลังที่สองของเฮาจ้า เดี๋ยวสนองก็สิเห็นมาลานยางไปน้ำคลองน้ำไปเรื่อยๆเด้อจะใส่ไปพูนยางไปเรื่อยๆจ้ะ แต่ว่าสนองก็สิถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งซ้ำนี้ก็เด้อจ้ะ จังมาลุ้นกันตอนยามจ้า
ครับได้เวลายามตุ่มเฮาแล้วครับ
ใส่แบบเป็นแปลนคือๆเด้อจ้ะนี่
เพิ่นเบิ่งสิมีบ่ครับ
มีบ่ ล่ะ
ไอ้เพิ่นเป็นบวกบ่ใหญ่เนาะเป็นน้ำไหลผ่านครับ
แม่นจ้ะ อู้เขาอีแล้วมาล้าน
โอ้ยตุ่มขาด
ไหนล่ะ
มันปลาออกปลาออกมาแล้ว
โอ้ยสะโพกมันบอกเนี่ย
อุ้ยสาวนงให้ว่าตุ่มขาดกับบ่จู
โอ้ยมาล้านสะโพกสะลงมาปลาเขาขามันไปใส่เบิด
โอ้ย น่ะเฮียลกจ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 กเลย
โอ้ย
โอ้ยปลาจนเบิด
โอ้ยเสียใจแฮงใช่ไหม
ปลา เห็นไหลลงว่ามันโอ้ยมันน่ะ เอาไปใส่ไหมบ่
ใส่ไว้น้องจะก็มายามเนาะ
เอาเมืองหลังนี่ครับ
ขาดอีกซะละเนาะ
ปลาบักหลายหนึ่ง ยกขึ้นปลาเหี่ยวเบิด
ตุ่มตัวนั้นตอนตอนตอนมาเบิ่งปลาหลายหลายเลย อู้แล้วนี่คือแท้
โอ้ยตุ่มโยดครับ
ว่าขาดอีกแล้วบ่บ้าน
บ่ขาดบ่ขาด
โอ
อู้้ นะ
งามเลยจ้ะปลาขาวปลาขาว
งามเลยครับ
เรามองหันที่เบียร์ปลาทายเลยเนาะ
อืม
จะหาย <laughs> นี
โอ่
อ้ยู่ปลาขาวงามแห้งจ้ะ
ยดังครับนะ
สวยเลยเนาะ
งามเลยครับ นะครับ มองเขา ใส่ตุ่มครับย่างไป ลักษณะ มองก็มีโขดหินมองก็เป็น
โอ้ยในเขาอยู่บ้านล่ะ
ฮะ
โอ้
จับเขาจับเขาเขาหรือเปล่าเอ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 า
เดี๋ยวเขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว คือแม่ละ
โอ้เขาเลยเอา เอาเบิ้งมีบ่อหลังนี่ เอา มีบ่อหลังนี่
โอ้ย
เดี๋ยวว่าฮอดพี่น้องใส่ดูแห้งเนาะหักใบใหม่ไม่ไหมอยู่ครับมองไหนก็
ในน้ำมีปลาในนาก็มีข้าว
เอา
อืม
มีตัวเพิ่นตัวบ่ใหญ่เนาะ
โอ้ยกุ้งอีกแล้ววะล่ะ กุ้งเป็นกุ้งกับปลาข้าวหน่อยเนาะ
กุ้งปลาขาวหน่อยครับ ถ้าตัวบ่ใหญ่เพิ่นก็สิบ่ค่อยดิ้นปานใดเด้อ
นี่จ้ะ
หลายเติบอยู่เนาะ
นี่จ้ะ
อืม ปูตัวหนึ่งตัวกำลังใสงามไหมเนาะ
นี่จ้ะ รุ่นซ้ำนี้กระดองได้อยู่เนาะ
นี่นะ
อ้าวมาลานไปโยกมาเด้อแต่มันไปยากเนาะ
เอาบอนเขายากครับ
ให้มาลานไปโยกมาได้ยังละบาลาน
นี่ นี่คือกุ้ง
แต่กุ้งบ่โอ้มือมือว่านนี่เขา
อืม
เฮ็ดเป็นกุ้งจอมเนาะซะน้องเฮ็ดไว้เนาะจ้ะ
นี่
เฮ็ดใส่ปนกันกับ
นี่จะกุ้งกุ้งก็ปลาขาวหน่อย
ปลาขาวเนาะจ้ะ
ปูตัวหนึ่ง
โอ้ ว้าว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  เก็บเล็กผสมหน่อยไปนะจ๊ะ
อืม โอ้กุ้งตัวงามไหมเด้อ
แม่นจ้ะเมื่อวานก็ได้หลายเนาะ
แม่
ว่าได้เป็นถ้วยเลยจ้ะ
ปูงามเลย หยุ่มหลายจนปูลงมาได้
สมลายบ่หยิบลาย
<laughs> เพิ่นขาด
อ๋อมันหมานจ้า
มีตุ่มอยู่ซะเนาะ
นี่ตัว
บ่ได้ใส่หมองนี้เด้อ
น้องหลักเอามา
โอ้ รักตุ่มขึ้นมาจังได๋
อู้กุ้งตัวใหญ่ทั้งหลังตุ่มนี่
จับใส่จับใส่
โอ้ย เอาตัวหนึ่งเอาลุกมือซ้ำ
อ๋อ
อู้กุ้งตัวใหญ่แห้งเลยนี่ ให้หยังยัง
มีหยังบ่
ยังบ่รักของคนมาใส่
สวดบ่ ปุ
โอ้้
ย
ยคืออยู่เด้อบ่าว
ปลาหยังปลาอีถึงปลาขาว
ปลาขาวก็มีปลาอีก็มีจ้ะกุ้งก็มี
โอ้ปลาขาวครับ
โอ้มันหมา
ปูปูหน่อยตัวนึง โอ้ ฮะโป่งไก่ออกนี่เด้อ
เป็นยังไง เอาออกอยู่ ลัดตุ่มมาลั่น มาใส่ไว้ในบวก
ขาวห้อง
งามคักเนาะตัวพอดีฮะ
โต งามงามครับ
พอดีหมกพอดี อูเนาะ
นี่
เปลี่ยนมือให้บาลานเป็นคนยามหน่อยเด้อจ้ะบาลานว่าใส่ไปข้างหน้ามันเอาหยาแข้งพุ่นนะ
ทางไปยากครับ แล้วก็ เลิกน้ำเลิกน้ำต้องหมอกกับน้ำเลิก
อู้ปูตัวนั้นเบา
มีอะไรมั่ง
อู้
นี่จะปู ปูกับกุ้ง
กุ้งงามเนาะ
กุ้ง
โอ้ยคันใส่กลางคืนเนาะพี่น้องไว้เอากะปิคุกอันนี้
เดี๋ยว
ร่างสนงเดี๋ยวสิเฮ็ดอยู่ดอกจ้ะ
เดี๋ยวมืออื่นสิลองเบิ่ง
แม่นจ้ะอุ้ยคันมันใส่กลางคืนก็สิได้หลายคือว่าแหละเนาะ
นะพี่ นี่ กุ้งเขาแน่อยู่นี่นี่โอ้แต่มันใส่ขึ้น
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
มันจะเข่าหลายอยู่
แม่นจ้ะ
แต่ว่าปลาซิวบ่ค่อยมีปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ เออได้ยังกะโห
แต่ว่ากุ้งตัวใหญ่ดีครับ
ไปตำใส่บักกอคือแสบคือว่าเนาะปน
โอ้ผลยังรออยู่ก็มีกุ้ง
หลายอยู่เด้อกันใส่กลางคืนคือพี่น้องว่าเนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบ่ใส่กลางคืนเขาก็เอากะปิใส่คือพี่น้องบอกเขาเนาะ
แต่ว่าสำคัญแต่เสียดายตุ่มนะใส่
มาลองเบิ่ง ใส่กลางคืนเนาะ
ตะปูกัดครับ นะ ตัวกุ้งเฮา
นั่น โอ้งามๆคือเก่าจ้ะ
ปูสองตัว กุ้งนี่เพิ่นสิบ่เต้นเลยเด้อครับยกขึ้น <laughs> ว่าสาเฮาปีนี้บ่ได้ไปใส่เลยเนาะสาอยู่บ้านเฮา
นี่จ้ะ
ผู้ปีกุ้งหลายๆครับ
มีบ่ พี่น้องใส่ไปเมื่อวานมื้อนี้เฮามาใส่หมานคือเก่า ถ้าเป็นกุ้งนี่เพิ่นก็สิตีบ่แห้งเด้อจ้ะ มีอะไร ปูบ่บาลัด
นี่ปู กุ้งก็
มาเอาที่
กุ้งก็มีอยู่ ปลาบ่มีเนาะ
เมียน พี่น้องเพิ่นเล่นหลายแฮงนำ
แต่ว่ากุ้ง แม่นสิตำปนกุ้งเนี่ย มีกุ้งนี่
อ่า ได้หยังเก่าคือเก่าละมานคือเก่า ที่ที่ที่
กุ้ง กุ้งกับปูปูตัวนึง
ทางนี้บ่ได้ยกให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่ครับ
ถ้าเพิ่นไปเอาหยากจ้ะ
นก นกไปเอาหยาครับนี่ปูกับกุ้งคือเก่าครับ กุ้ง
กับปลาอันนั้นเนาะ
แม่น
ปลาสลามโอ้ย
โอ้ย โอ้ยปลาสลามขึ้นบก เจ้านง เฮ้ยปลาสลามขึ้นบกเลยเด้อครับอันนี้ ปลาคอกั้งสาวนง
ปลาฉลาม
ปลาสลามมาที่ไส
จังหวะที่
โอ้ย พี่น้องเด้อปลาสลามอยู่
ในคลิปมาละ
ปลาสลามขึ้นบกครับ
โอ้ย แต่น้องขอโทษหลายๆเด้อฉันมาจังไหนปลาสลาม โอ้ย บู้คือเป็นจะไปหยากแต่บ่ลาน
ข้างหกแห่
แล้วพ่อมีปลาสลาม
ปลาฉลามกับมุนปลา
<laughs> มาจังไดเนาะปลาสลาม สนองกะเงิดติกันเด้อ ส่วนทางนี้ พี่น้องเพิ่นใส่หลายเนาะมันไก่ทางเนาะจ้ะ มื้อนี้คือเฮามาใส่ทางน้องแสงมาเนาะ เฮามาสวยเฮาก็เลยมาไกลๆเบิ่งเนาะจ้ะ บ่คือบ่คือบ่คือ ไปในบ้านนี่
มันไปเลยสิ
มันไปเลย
แม่น
โอ้ยไปได้บ่เนาะบ้าน ไปไป เอาปลาสลามมาอีกเด้อ
เบิ่งเอาปลาฉลามไปใส่นงก่อน
<laughs> มันสนองหัวจน
โอ้หลังนี่ หลังนี่ที่เห็นปูหลายตัวสิ
หัวจนสิบ่คืน
ปลาฉลามขึ้นบก
<laughs> มาล้าน เจ้านี่คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้
โอ้ยน้องปู
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
จักตัวบ่ล้าน เลียนนับบ่อยเลยเลียนหันเนี่ย
นั่นสวนกันนะปะนะ
ยกขึ้นอีกยกขึ้นยกขึ้นอีกยกขึ้นอีกจักหน่อยถ้าต้องบ่เห็น
นี่ครับ
ปูแลนสวนกันมาล้านนับบ่ได้เลย
ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโต
โอ้ แม่นอยู่บ่
สามหก
มันนับตัวเก่าบ่
เจ็ดโต
<laughs>
โอ้ย ปูเจ็ดโตครับโอ้
มา
หมานหมานหมาน
อุ้ยมีแต่ปูอุ่นตัวเลยจ้ะ
ปู ปูปลาขาวหน่อยก็มีอยู่
เอามาเอามา
แต่ว่า หลักๆเป็นปูครับมัน มัน
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ดีเชื่อว่าล้านเลย บานยามสิจับเพิ่นใส่ถุงบานสวบกับกับละบาน
จังไหนบุบาน ดูนะ
อุ้ยจ้ะพุ่นน่ะ
ปูหลังเดียวครับ
หลังเดียวอุ้ย
เจ็ดโตครับ
ใส่กำลังงามๆเลยเนาะ
อันนี้แบบ
เอาใส่ถุงเอาใส่ถุง
มันกัดกันหาดิ
เออเพิ่นถือเป็นสละจังจับง่าย
สอง
โอ้พี่จะไปไต่หนีเจ้าของ
สาม โอ้
โอ้นั่นนั่นซะน้องตัว ปลาฉลามซะน้องติด
เพิ่นยกกามลัดไปยัง โอ้นั่น
นี่พี่ปูอยู่ปูภาษาได้น่ะนั่นนั่นนั่น
โอ้ย นี่ มึงเทียบต้นจับต้นต้นเทียบสวม
<laughs>
มึงขึ้นยกกามโอ้ยเก็บอยู่เด้อ
เต้นสวบกับกับ <laughs>
นั่น ถ้าต้องจับนี่นะ
บ่
อืม เพิ่นสอนกัน
หลานก็ส่งยานนี่
ย่านนี่ดี
ถ้าน้องบ่ย่าน
ว่าย่านแล้วเพิ่นบ่ได้จับเนาะ
<laughs> แต่ว่าถ้าน้องบ่จับ อู้ ใส่งามๆเลยเนาะ
อุ้ย
นี่ นี่ปลาซิวบัด
อุ้ยเอากิน
ให้เพิ่นไปซะ อู้ได้หลายอีกละปูเขาเนาะ
เมียน
อืมมาที่เก่าจ้ะปลาเขาก็ยังงามๆอยู่เนาะมาเนาะ
กุ้งครับโอ้ตัวกุ้ง
มันจะตัวใหญ่ๆใสๆเนาะ
เมียน ตัวงามครับกุ้ง
ไปพยายามอีกค่ะ อ๋อมีหยังบ่
มีอะไรมั่ง
มาสวดภาษาเลยเบาๆ อู้พี่ปูตัวนั้น ปูจักโต
ปูสาม
ปูสามโต
ปลาซิวปลาขาวหน่อย
จะมาเป็นตีมาแห้งเนาะ มามามา เอาที
โอ้หมานปูเนาะ
มันปูมันปลามันกุ้งคือเก่า
ผม โอ้ ปลากุ้งครับ ปูปลากุ้ง ลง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 
อืม
ปูใส่งามเลยครับ
คือว่าละบ้าวคือจึงห้อยพี่น้องฮักงาใหม่โผล่ออกไปใหม่ๆเมื่อวาน
มาแล้วก็ต้องใส่ตัวจังได
เอ้ยแต่มันอยู่ได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะ
มาอยู่
ปูก็ได้หลายอยู่
ปูกับเขาหลังละสองละสามนี่
เจ็ดก็มีเด้อ
หลังละเจ็ดก็มีครับโอ้ย
เก็บเล็กผสมหน่อยไปจ้ะ
หลังนี้บ่บ่
สวด
สวดที่ สี่
มีด
เงียบสี่ดีที่เป็นสี่
ปลาอีด เห็นบ่
โอ้ปลาขาวหน่อย ก็ไปอีก
มา เอายามไป หลายเติบแล้วละเดี๋ยว
อ๋อ ล้างมาล้างบอเนาะ
มื้ออื่นที่พาไปส่วนทั้งไม่
เปลี่ยนโซนครับ เจ้า
ไม่เข้ามาสวยเนาะเราก็เลยมาไกลๆนะจ๊ะ
เจ้าไปธุระ เฮ็ดธุเฮ็ดธุระนำครับก็เลยมาสวย
อืมได้อยู่ได้กินอยู่นี่หลายเติบอยู่จ้ะ
ของฝั่ง
ปลาสลาม
นี่ก็สลามสลามเบิดเลย
ให้บาลานไตคอนไปเอาตุ่มมันเด้อจ้ะ
ปู
ปูบ่ มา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  เห็นพอรีบรี
ปูเยอะ
มามาขึ้นมา เดี๋ยวจักโตปู
ปูสี่ตัว
ปูสิโต
แม่น
โอ้หมานปูเว้ยมันเนาะ
ปลา ปลาบ่ปานใดมึงเนาะ
มันนี่หมานปูหมานปูจ้ะ
หมานปูครับ
มาเทใส่กระติกแดงเขานี่ ปลาก็ได้เติบอยู่เนาะ
แม่นครับปลาก็
หลายเครื่องให้มาอยู่จ้ะ
หลังเล็กหลังน้อยก็ได้หลายเติบอยู่นี่ครับ
นี่จ้ะ โอ้
ปูใส่งามไหมครับ
โอ้ยนะ อืม
ให้กล่องก็อาจสิตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
นี่จ้ะ
แต่ว่า ข้างนอกนี่
มันละปลาปลามัดปลาอีด โอ้น้ำใสงามเฮีย
มีอะไรไหม เป่าสะอาดที่มัน
เป่าสะอาด
สามที่เป่าสวด
น้องว่าปลาเนี่ยบ่คือแห้งแล้วละโซนทางนี้ โอ้โหมีปูอีกแล้ว
โอ้โหหมานปูอีกแล้ว
มา
ปลาปลาเป็นไหนครับหมานปูมันนี่
อันนี้หมานปู เขาทุกหลังเนาะแทบทุกหลังเนาะจ้ะ
นี่ครับ หลังละสามละสี่หลังละห้า หลังละ
เจ็ดตัวก็มีเนาะ
หลังละเจ็ดตัวก็มีครับโอ้
ปลาเฮามันก็ใส่ซ้ำ มกพอดีเนาะ
แม่นครับ
เห็ดเป็นปลาจอมก็ได้เนาะจ้ะ
เห็ดเป็นปลาจอมเห็ดปลาเด็ก
ว่าเฮาก็เลือกเอาเป็นพวกปลาคอกลางปลาอีดเนาะแล้วก็ปลาขาวปลาซิวตัวซี่ใหญ่ๆไปให้ยายเจ้าของห้องเพิ่นเนาะจ้ะ
ปลาหลา แม่ แม่
ให้เพิ่น
นี่
กินน้ำเหลืออยู่เนาะ
นี่ครับนี่โอ้เพิ่นสิโอ้ไปวัดเพิ่นมา ใส่งามสอง
ปลาคอกลางว่าเฮาหลายๆเติบเนาะ
แม่
ได้เกือบโลอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าเฮาเอาไปให้แม่เพิ่นเบิดเนาะ
แม่
ให้ยายเจ้าของห้องนะจ๊ะกับพวกเป็นปลาอูปลาหยังเนาะเพิ่นสิเฮ็ดไปวัดนะจ๊ะ
แม่
อู้หลังนึงจ้ะ เห็นแต่ใบไม้เขียวๆเพิ่นเอา เธอก็มาย่างบางกล้องสัน มื้อนี้ตุ่มเฮาก็สิบ่เล่าใจปานใดเด้อจ้ะบ่สวดปานใดเนาะ แต่ว่าหมานปูเนาะจ้ะ มานี่บ่มื้อนี้ มานี่บ่หลังนี่มีอะไร วู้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 
คอกั้ง
ขอกังขอกังมา
กั้งคอกั้ง
นั่น ยังมายังมา อ้าว มันไปก็สนองปลาสลาม
มัน ปลาสลาม
<laughs> บอกมาได้
คอกัง
บอกมาได้ปลาสลาม
ปลาสลามมันใส่บุ
สนองก็เงึดด้วยกัน
สามเฮียรถมันใส่บุ
<laughs> เมียมาละ <laughs> นักแข่งบอก
นักเนาะ
<laughs> โอ้ยท่านของไทยบ่ทันเลย <laughs> ลุกขึ้นลุกขึ้น
โอ้ลุกบ่ได้แล้ววะ
โอ้คนเก่งคนเก่งเขาว่า
อืม
เขาว่าขันผู้ใหญ่ล่มให้เตะแล้วว่าล่ะนางลงสนองสิเตะ
โอ้ บ่ได้ดอก ตาน้องเตนี่มันสิลุกได้บาด
<laughs> โอ้ยตายบ่ทันเลยมือบริปุ่มเลย
อยากใหม่ที่นี่แหละ
แล้วนั่นคือเอาขอนทับไปเลยบ่ล่าน
อ่ายันตุ่มโล
มีอะไรหรือเปล่าแล้วจากหลังนี่
เหลืออีกสองหลัง
สองก็ตัวนี้บ่
หลังนี่ครับหลัง วันแม่นเนี่ยจำบ่ผิด
โอ้ยนี่นี่นี่ มาเก้าอีก โอ้บ้าบ้าบ้า เจ้านี่
มันไหลลงเลย อืม มันมาอยู่
เอาทับค้อนไว้ละเออ หาแต่หลายเจ็บ
มีอะไรบ่นี่ สวดวิชาติ
มิด
โอ้โห
โอ้
คอกั้งกับปู
มาโอ้ปลาขาวเต็มลงเด้งลงเด้งอยู่ตัวละบ้าว
เขาอยู่
มามา อ๋ออ๋ออย่าอย่าหาวอย่าหาวใจเย็นใจเย็น
เต็มออกครับ ปูปูครับ
พี่ใจเย็น
ปูกับปลาขาวครับ
กับปลาคอกลางตัวหนึ่งเนาะ
สอง
สองบ่
สองมัน มันออกเขาตา
เป็ดปลาเด็กเนาะเราเฮ็ดได้สองปุกแล้วเด้อจ้ะ
อืม ยังมันในขัวเขาใส่
มันเรียกอย่างนี้ละเดี๋ยวไปหอซะหน่อยจะขัว
เอาใส่อีกปุกหนึ่งลองเอาใส่อีกดู
ขัวใส่อันนั้นนะขัวใส่อุ้ยป้า
โอ้ม
เฮ็ดใส่ปลาจอมอ๋อหลังสุดท้ายของเราจ้ะ
มีอะไรไหม
มีอะไรหรือเปล่า น้ำขึ้นหนิ่งแท้
มียังบ่หลังถ่ายห้อง
อุ้ย
เอาเอา
อุ้ย อุ้ย
เอา
ถ่ายสุดสุดท้าย
สุดอีหลี
ปลาสามสี่ตัว
โอ
โอ้ย้
สุดอีหลีครับ
โอ้ พอกี่โก้หางสุด พ่อพ่อยังก็เพื่อนนะ ยังก็สุดสัมมันนะ
หักเนื้อบาน
จ้านี่ผลงานของเราวันนี้เนาะมาเนาะ
แมนครับ
ในติ๊กนี่มีถึง
คือว่าหมานนะครับ
ปลาขาวกังเนาะ
ปลาคอกังปลาซิว
กังปลาขาวปลาซิวเนาะแล้วก็เป็นกุ้งเนาะจ้ะ
กุ้งครับ หมานเลยครับ
นี่จ้ะอันนี้ปูเฮาแต่เป็นโลกเก่าเนาะมาเนาะ
ปูห่อครับ อุ้ยโลกปัวนี่สนง
จะใส่กำลังงามเลยเนาะ
แมนครับ
มันนี้ก็สิเป็นหมานปูกับปลาเนาะ
แมนครับ
ว่าโซ่ทั้งนี้พี่น้องใส่หลายแห่งเนาะ
<laughs>
เฮามาก็เห็นเพิ่น งาใหม่เพิ่นยังไม่ไหม้สงสัยใส่หมู่บ้านนี่เนาะ
แมนครับ
เฮาก็ยังถือว่าได้ว่าหมานอยู่เนาะจ้ะนี่เฮาก็กลายเครื่องติ๊กอยู่เนาะจ้ะ
โอ้ย หลายเติบอยู่
แม่นจ้ะมันหมานคือเก่าเนาะจ้ะ
ถือว่าหมานอยู่ครับ ได้อยู่ได้กินก็ถือว่าดีแล้วครับ
แม่นจ้ะ
ครับคลิปนี้ก็มาลานภาษาน้องก็จะลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี่เนาะ
แม่นจ้ะมาลากันน้องก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า
เอา เต็นออกแล้ว
ขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บางสนองขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ